อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่ก็คือคลิปสอนนะครับย้อนหลังของ วัน ที่เก้าเดือนกันยายนนะครับพศสองห้าหกสี่ นะครับวิชาอัลกุรอาน ซึ่งนะครับ อยู่ใน เรื่องของกฎการอ่านอักษรรอนะครับ อยู่หน้าที่สามสิบห้าของหนังสือนูรอนีกออิดะห์ นะครับ ซึ่งบทเรียนย้อนหลังในวันนี้นะครับจะคงอยู่ในเรื่องของข้อที่สี่ นะครับ สำหรับนักเรียนที่เรียนแล้วยังไม่เข้าใจนะครับสามารถดูคลิปย้อนหลังตรงนี้ได้นะครับข้อที่สี่นะครับ การอ่านอักษรรอนะครับ ถ้าหากก่อนหน้าอักษรรอนะครับถ้าหากก่อนหน้าอักษรรอซากิน นี่คือรอซากินนะครับ คืออักษรรอที่มีสระสุกูลอยู่ด้านบน ถ้าหากก่อนหน้ารอซากินนะครับมีสระกัสรออยู่ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับจะต้องอ่านบาง นะครับอักษรรอนี้จะต้องอ่านบาง นะครับเรามาดูตัวอย่างกัน ใน วงเล็บแรกนะครับเห็นไหมในวงกลมแรก สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องหานะครับก็คือ อักษรรอซากิน นี่ครับนี่คืออักษรรอซากิน หลังจากนั้นนะครับอักษรรอซากินข้างหน้ามันจะต้องมีสระกัสรอ มีสระกัสรอเห็นไหมครับอันนี้จะต้องอ่านบาง เดี๋ยวเรามาสะกดกันนะครับมีมรอกัสรอมิรเห็นไหมครับมีมรอกัสรอมิร ยาฟัตฮายา ตากัสรอตัย ติน มิรยาตินเห็นไหมครับมิรยาตินวะกอฟันมิรยะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันที่สองต่อ ตัวอย่างที่สองที่เขาให้มานะครับนี่คือรอซากินนะครับคืออักษรรอในภาพนี้เลยเห็นไหมนี่คืออักษรรอที่มีสระสุกูลอยู่ด้านบนและข้างหน้าของเขานะครับมีสระกัสรออยู่ ดังนั้นเองต้องอ่านอักษรรอนี้ให้บางนะครับ ฮัมซารอกัสรออิร เห็นไหมครับอ่านบางฮัมซารอกัสรออิร บาฟัตฮะบะ ตากัสรอติ อิรบาติวะกอฟันอิรบะ อีกทีนึงนะครับ อิรบาติวะกอฟันอิรบะ ต่อมานะครับมาดูตัวที่สามนะครับเช่นเดียวกันนะครับนี่คือ รอซากินนะครับซึ่งอักษรรอมีสระสุกุลอยู่ด้านบนและข้างหน้าของเขาคือสระกัสรอจะต้องอ่านอักษรรอนี้ให้บางนะครับ ฟา ฟอ ฟัตฮะฟัส บา กัสรอบิร ฟัสบิรเห็นไหมครับฟัสบิร เราต้องอ่านบางฟัสบิร นะครับ <coughs> ต่อมานะครับต่อมา มาดูข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้านะครับ เขาบอกว่าถ้าหากหลังอักษรรอซากิน ทุกคนดูนะครับนี่คือรอซากิน <coughs> นี่คือรอซากินนะครับ ก็คืออักษรรอที่มีสระสุกุลอยู่ด้านบนนั่นเอง นะ ถ้าหากว่าข้างหลังมัน นะครับ มีอักษรซึ่งเป็นอักษรหนาเข้ามา อักษรหนามีอะไรบ้างครับมีอยู่เจ็ดอักษร นี่คือเลขเจ็ดนะครับมีอยู่เจ็ดอักษรมี กอฟ เห็นไหมครับ กอฟ กอย กอ ปอ บอด บอด คอนะครับถ้าหากว่าหลังจากรอซากินมีเจ็ดอักษรนี้อยู่อักษรรอนี้จะต้องอ่านหนา ถ้าหากว่าหลังจากอักษรรอซากินนี่นะครับตามตามเมาส์เลยนะครับมี มีเจ็ดอักษรนี้เข้ามานะครับจะต้องอ่านหนา ดูตัวอย่างนะครับ นี่คือรอซากินนะครับและนี่คืออักษรตอซึ่งเป็นอักษรเสียงหนาเห็นไหมครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ดังนั้นเองอักษรรอนี้จะต้องอ่านหนานะครับกอ รอกัสรอกิร ตออัลิฟฟัตฮะตอ ซี กัสรอไต ซิน กิรตอซินเห็นไหมครับกิรตอซินวะกอฟันกิรตอส นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างต่อไปนะครับที่สอง เหมือนกันครับนี่คือรอซากิน เห็นไหมครับรอซากินและหลังจากรอซากินมีอักษรอะไรครับซอดเห็นไหมครับนี่ ซึ่งเป็นอักษรเสียงหนาเข้ามาทีหลังนะครับเข้ามาข้างหลัง อักษรรอตัวนี้ก็ต้องอ่านให้หนาอ่านให้หนานะครับ มี รอกัสรอมิร บอดอัลิฟฟัตฮะซอ ดาลกัสรอตัย ดิน มิรซอดินเห็นไหมครับมิรซอดิน วะกอฟันมิรซอด นะครับ ต่อมานะครับมาดูช่องที่สาม เหมือนกันครับนี่คือรอซากิน และหลังจากรอซากินมีอักษรกอฟซึ่งอยู่ในเจ็ดอักษรนี้นะครับที่เป็นอักษรเสียงหนาถ้าหากว่านักเรียนเจอแบบนี้จำไว้เลยนะครับว่าจะต้องอ่านอักษรรอให้หนา นะครับ ฟา กัสรอฟิร กอ ฟัตฮะกอ ตากัสรอตัย ติน ฟิรกอตินเห็นไหมครับฟิรกอติน วะกอฟันฟิรกอ อ่ะมาดูสุดท้ายนะครับ นี่คือรอซากินและหลังจากรอซากินคืออักษรกอฟเช่นเคยนะครับต้องอ่านหนาแต่เขากำกับมาว่าคำนี้จะอ่านหนาเฉพาะเมื่ออ่านหยุด นะครับให้จำไว้เลยนะครับว่าคำนี้จะอ่านหนาเฉพาะเมื่ออ่านหยุดเท่านั้นนะครับ กา ลา บอมมากุล ลามบอมมาลู ฟารอ กัสรอฟิร กอฟกัสรอตัย ติน กุลลูฟิรกิน วะกอฟันกุลลูฟิร เห็นไหมครับครูอ่านหนาตอนที่ครูอ่านหยุด กุลลูฟิรกินวะกอฟันกุลลูฟิร นะครับ ดังนั้นนะครับครูขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปย้อนหลังนี้นะครับให้ทบทวนแล้วก็ฝึกฝนให้มากที่สุดนะครับ ทีนี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ